คลิปนี้เปรียบเทียบยักษ์ใหญ่ด้านความปลอดภัยทางไฟฟ้า เปรียบเทียบชุดอุปกรณ์ป้องกัน ABB vs Schneider บ้านที่ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าไปแล้ว ใช้อุปกรณ์ป้องกันแบรนด์ไหนกันอยู่ครับจากคลิปนี้ครับพี่โตอวยยศให้ ABB แล้วก็แนะนำผู้ใช้รถไฟฟ้าเลยว่าถ้าจะติดตั้งเครื่องชาร์จเนี่ยใช้อุปกรณ์ป้องกันของ ABB นะก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วยักษ์อีกตัวล่ะ Schneider ล่ะเปรียบเทียบให้หน่อยอันไหนดีกว่าคำถามจากพี่ท่านนี้ครับมาเปรียบเทียบกันในคลิปนี้ ABB นะครับเป็นบริษัทควบรวมกิจการจากสวิตเซอร์แลนด์และสวีเดนก่อตั้งเมื่อปีพศ 2531 ครับส่วน Schneider มาจากทางฝรั่งเศสก่อตั้งเมื่อปีพศ 2379 ในเรื่องของการยอมรับระดับสากล ABB เนี่ยได้รับการยอมรับในโครงการขนาดใหญ่โรงงานอุตสาหกรรมผ่านการรองรับมาตรฐานสากล เช่น IEC และมอกของประเทศไทย ส่วน Schneider ก็ได้รับความยอมรับแพร่หลายเลยในทุกระดับตั้งแต่บ้านพักอาศัยอาคารพาณิชย์ไปจนถึงโรงงานอุตสาหกรรมผ่านการรับรองมาตรฐานสากลมาตรฐาน IEC และมอกในประเทศไทยทั้งสองแบรนด์เนี่ยมีมาตรฐานและคุณภาพทัดเทียมกันในระดับสากลแต่ว่า Schneider เนี่ยอาจจะมีภาพลักษณ์ที่ใกล้ชิดกับผู้ใช้งานตามบ้านเรือนมากกว่านะส่วน ABB จะถูกมองในระดับอุตสาหกรรมเพราะว่านิยมใช้กันนะครับยกตัวอย่างแพ็กเกจติดตั้งวงจรที่ 2 ของเราเซต ABB เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 12,900 ส่วนเซต Schneider เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 13,900 ครับสังเกตว่าราคาจะห่างกัน1,100ก็เพราะว่าวัสดุของตู้คอน sumer ABB ตู้คอน sumer จะเป็นพลาสติกที่คุณภาพสูงนะที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในระบบไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยคุณสมบัติเด่นของเขาทนต่อแรงกระแทกสูงแข็งแรงทนทานก็ไม่แตกหักง่ายทนความร้อนได้ดีเยี่ยมครับแล้วก็ไม่ลามไฟเป็นคุณสมบัติที่สำคัญเป็นฉนวนป้องกันไฟฟ้าอย่างดีทนต่อรังสี UV เอาไปติดตั้งภายนอกอาคารทนแดดได้ดีทีเดียวส่วน Schneider ตู้คอน sumer เขาจะเป็นเหล็กแผ่นรีดเย็นที่มีความหนาและแข็งแรงเป็นโลหะแบบนี้ถ้าไฟรั่วแล้วเกิดจับก็โดนช็อตสิหลายคนกลัว Schneider และไม่เลือกใช้เพราะเหตุผลนี้ใช่ไหมครับถูกต้องครับนั่นเป็นข้อกังวลด้านความปลอดภัยที่สำคัญมากคำตอบก็คือไม่โดนช็อตนะครับจะมีมาตรฐานการติดตั้งไฟฟ้าของวสทที่กำหนดไว้สำหรับตู้คอน sumer ที่เป็นโลหะเราติดตั้งตามมาตรฐานและผ่านการตรวจสอบจากทางการไฟฟ้าทุกเคสมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนถ้าเกิดไฟรั่วขึ้นมาจริงไฟฟ้าจะวิ่งลงสายดินไปก่อนทำให้เบรกเกอร์ตัดไฟทันทีเมื่อคุณไปจับตู้เนี่ยไฟก็ถูกตัดไปแล้วครับแล้วเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเชียร์ ABB ก็เพราะว่าลูกค้าเราส่วนใหญ่ครับเลือก ABB และบ้านแรกที่ไปติดตั้งก็ใช้เป็นเซตของ ABB พี่โต Recharger ก็เลย love ABB แล้วก็เชียร์ ABB แต่ก็เป็นการ love เขาข้างเดียวนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย